แดงสวรรค์เคยฝันไป แอว ไอ้กับน้องแก้วไปแอวดอยหง พื้นดินที่คิด บ่พิดดอยตุง จูงแขนน้องสองยุงมุ่งสู่ยอดดอย
เดินติดนั่งติด นอนคิดจิน นอนตัวน้องบังอ่อนสอนตัวมัวฝอย ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ สถิตยอดดอยน้องขอเฝ้าคอยยอดดอยที่นี้ ดอยตุง ดอยตุง สูงเนินเกินแถว ไอ้กับน้องแก้วถึงแล้วกุฏิ เฮาฮักกันมา ก็เมื่อหลายปี ฝากฮัก สลีบัวแก้วของพี่อาย ดอยตุงแสนงามตามที่เฮาหัน ดอยตุงสูงชัน บนนั้นนางตายเฮาได้ปะฮัก โอนักนางอายเฮาจะขอไว้ไว้สาดอยตุง ดอยตุงสูงเนินเกินแถว ไอ้กับน้องแก้วถึงแล้วกุฏิ เฮาฮักกันมา ก็เมินหลายปี ฝากฮัก สลีบัวแก้วของ
ดอยตุงแสนงามตามที่เฮาหัน ดอยตุงสูงชัน เมืองนั้นแม่ตายดอยนี้ มีฮัก ตำนานนิยายนางนอนเปิ้นตายกลายเป็นดอยตุง ขอบคุณเจ้าครับ
คุณเจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ว่าประจนเป็นอย่างสูงนะครับกับคณะครับ ดอยตุงครับ 2,000 กับ 3 ปีนะครับ เพลงดอยตุงนี่ก็เป็น อาจารย์ประพันธ์จุมคำมูลเป็นคนประพันธ์เนื้อร้อง ผมกับอาจารย์ขจรเป็นคนใส่ทำนองนะครับ ซึ่งอาจารย์ประพันธ์จุมคำมูลนี่ก็เป็น อาจารย์ของท่านผู้ว่านะครับอยู่ที่จังจ้าวิทยาคมสอนภาษาอังกฤษนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีครับเหมือนกับเป็นเรื่องที่ว่า คนถ้ามีบุญจึงได้ปะกันครับ ได้ร่วมทำงานกันนะครับซึ่งผมก็มาช่วยท่านผู้ว่าทุกปีนะครับ เพราะว่าท่านผู้ว่าจะต้องเป็น มัคคทายกหรือว่าแกวัดที่นี่ไปตลอดนะครับ ผมถามตุลุงพอแล้วนะครับเปิ้นว่าจะขึ้นเป็นตลอดเลยว่า <laughs> แม้ว่าผู้ว่าจะเกษียณแล้วท่านผู้ว่าก็จะต้องมาเป็นมัคคทายกหรือว่าแกวัดที่นี่นะครับ แล้วก็ผมก็จะขึ้นมาทำบุญทับใจตัวเองนะครับ วันนี้ผู้ว่าถามหาละอ่อนนักเรียนผมที่เป็นชาติพันธุ์ปะหล่องนะครับ พอดีมีแม่เพิ่นมาคนเดียวครับวันนี้ครับยืนอยู่ท่านครับยืนติดเสา เนาะ นักเรียนเปิ่นมาว่าได้วันนี้เป็นวันเปิดทำการครับ วันพรุ่งนี้นะครับมาฟังนักเรียนปะลองของผมห้องเพลงนะครับ ตั้งแต่เมืองไงนะครับ มากัน10 ชีวิตครับ ขอบคุณท่านผู้ว่าแล้วก็สื่อมวลชน คณะผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่มาฟังเพลงกันวันนี้นะครับแล้วก็ เนี่ยหมู่สลอซอซึงเจียงไฮ้นะครับ ส่วนใหญ่ก็อายุ30 ปลายเนาะ ได้ฉีดวัคซีนอยู่เนาะ แต่ผมพอหน้าแล้วสงสัยไม่ได้ฉีดนะรุ่นนี้นะ เพิ่นว่าคนเฒ่าเพิ่นบ่ฉีดเพิ่นบ่ฉีดคือ เนี่ยไอ้ที่ว่าเกิดก่อนแล้วเฒ่าเดี๋ยวเป็นเนี่ยครับ